สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไอรินแอนอินทัศน์นะครับ ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อินทัศน์นี่มาทำอะไรเนี่ยมาดูน้ำพุอย่างเดียวเลยเหรอลูก โอ้มาดูน้ำพุอย่างเดียวเลยอ่ะ ทัศน์ไม่ไปไหนเลยอ่ะไฟสวยๆก็ไม่ไปดูเหรอ วันนี้ก็พาลูกๆทั้งสองนะครับมาเดินเล่นที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ จากที่ห่างหายการทำคลิปไปนานเพราะวินไม่ว่างครับติดงานครับวันนี้ว่างๆก็เลยพาลูกมาเดินเล่นยามเย็นครับที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ไอรินลูก ที่เดอะมอลล์บางแคก็มีไฟนะครับเปิดไฟให้ สว่างไสวสวยงามเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ยังไม่มืดมากครับประมาณสัก เกือบ6 โมงเย็นนะครับตอนนี้ก็ทางเดอะมอลล์ก็เปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าดึกๆกว่านี้ไฟน่าจะสีสวยกว่านี้ครับทุกคน มีสนามเด็กเล่นให้ น้องๆหนูๆทุกคนได้เล่นกันด้วยนะครับ เอาว่าไงแม่ลูกทำอะไรกันอยู่โอ้โหโอ้โห ไอรินระวังตกนะคะดูด้วยดูพื้นต่างระดับด้วยนะโอ้โหกระโดดใหญ่เลยเนี่ย สนุกสนานใหญ่เลยไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้ว อินทัศน์ครับ อินทัศน์ทำอะไรเอ้ยไอเอ้ยไออะไรเนี่ยฮะ โอ้ไม่ยอมไปไหนเลยดูแต่น้ำพุอย่างเดียวเลยอ่ะ อยากไปน้ำตกใช่ไหมเนี่ย ทางเดอะมอลล์บางแคก็มีนี่ครับเขาเรียกว่าลานน้ำพุครับที่ เดอะมอลล์บางแคไลฟ์สโตร์และบางแคนะครับสวยงามมาก เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ อากาศตอนนี้กำลังดีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้โหโอ้โหนอนเลยเหรอ นอนเลยเหรอ คุณแม่อายนี่พักผ่อนเต็มที่มาหน้าใสแจ๋วเลย พร้อมดูแลลูกๆ
Wow.
เจ้าหนุ่มหน้ามนคนหน้ามึนครับอินทัศน์ของเราเองครับ โอ้โห แล้วก็มากับไอรินคนสวยพี่สาวคนโตนะครับ โดดดีๆนะลูกระวังหล่นลงมานะ ครับทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดใจกดติดตามช่องไอรินแอนอินทัศด้วยนะ
บ๊ายบาย
สนุกกันใหญ่เลยนะเนี่ยนะ โอ้โหนอนเลยเหรอ เอาแบบนี้เลยเหรอลูกนอนเลยเหรอโอ้โหสบายเกินแล้วไอรินเอ๋ย น้องๆครับพี่ไอรินเรานี่แบบง่วงนอนแล้วตอนนี้นอนละ พี่ไอรินนอนแล้ว <laughs> พี่ไอรินก็สบายเกินลุกขึ้นดีกว่ามั้ง สบายเกินไปสบายเกินไปแล้ว น้องอินทัศน์ก็นั่งหน้ามึนอยู่ตอนนี้ <laughs> ไอรินระวังผมจุ่มน้ำนะลูก สองคนแม่ลูกทำอะไรกันน่ะ